คุณครูพิพรครับเห็นบอกว่าจากทาธุรกิจมีพนักง,งานเป็นร้อยคนเลยกลายมาเป็นติดลบ3าสิบล้านเข้าสู่โลกออนไลน์ถูกไหมครับแค่นี้อันนี้คือคือ,คอจุดเปลี่ยนเริ่มต้นยังไงฮะโลกออนไลน์เริ่มทําอะไรก่อนค่ะก็เริ่มต้นจากการเล่นมือถือเล่นมือถือค่ะอ่าก็คือไม่ได้รู้จักโลกโซเชียลไม่รู้จกัก facebook ไม่รู้จักโลก ที่เขากําลังเล่นกันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มจากการเปิด facebook เล่นเฟซบ o o กขาย Facebook เหมือนคนทั่ว,วไปอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเห็นเฮ้ยทาไมเขาถึงมาทําการค้าขายกันใน facebook ทําไมเขาถึงทําอน,นุนทํานี้ก็เหมือนสนใจอะค่ะเริ่มจากการสนใจเริ่มจากการเลื่อนฟีดดูมีการขายสินค้ามีการมาพูดอะไรกันก็ไม่รู้นแนะนําอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนใจแล้วก็เข้าไปศึกษา,าอย่างเงี้ยค่ะกลายมาตั้งแฟนเพจของตัวเอง ค่ะเริ่มเริ่มจากการตั้ง Facebook ของตัวเองก่อนอ่าเฟซบุ๊ก k ช่คนตามสิบหลักสิบคนสิบล้านคนสิบคนค่ะสิบคนค่ะอันนั้นคือเริ่มต้นเริ่มต้นค่ะ่าแล้วหลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็นแฟนเพจถูกไหมครับใช่ค่ะแฟนเพจชื่อเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านค่ะตามเพจเลยไหมตามเกไหมเลยค่ะตามกเลยตอนนั้นมีแบรนด์ยัง มีแบรนด์แล้วค่ะมีแบรนด์มีแบรนด์แล้วค่ะก็คือเล่าผ่านแบรนด์นพอปะเก้าไทยแลนด์เนี่ยนะใช่ค่ะอ่าโอเคแล้วมันมันเป็นยังไงอ่ะคนถึงติดตามในคลิปเนี่ยไปดูตั้ง67สิบล้านค่ะเออมันเกิดอะไรขึ้น,นเริ่มจากจริงๆแล้วเราเราก็มองโลกปัจจุบันนะคะครับคนเราก็มีบอกว่าไม่เก่งทำไม่เป็นทำไม่ได้ไม่รู้เราเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะมาถ่ายทอด เพราะเราก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเก่งไม่เคยทําได้ในโลกโซเชียลพอเราจับประเด็นตรงนี้ได้ค่ะเราก็ออกมาแบ่งปันทุกคนจริงๆแล้วอ่ะเรื่องจักกะฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่สวัสดีจ้าพี่น้องฟังแล้วเหมือนเรื่องใหม่นะแต่จริงๆแล้วมันคือการทําลมปานซึ่งครูเรียนมาแล้วตั้งแต่ครูไปเรียน NLP ครูไปเจอกับอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนเรื่องจิตวิทยาโดยผ่านลมปาน แล้วครูก็ได้ยินจากครูคนนี้แหละเรื่องของจัก,กระตอนแรกแต่ครูไม่คุ้นชินครูคุ้นชินแต่คําว่าลมปานจักระก็คือแล้วเราเรียนคือตอนนั้นน่ะเรียนเรียนเพื่ออะไรอย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังว่าครูเคยเป็นเหมือนโลกซึมเศร้า มันเหมือนติดเราอ่ะทุกคนโรคซึมเศร้าอะมันเป็นในช่วงของตอนที่ครูเป็นหนี้แล้วหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้เลยว่าจะหาเงินสามสิบล้านมาใช้หนี้ได้ยังไงไม่รู้เลยต้องมีวิธีไหนต้องทํายังไงต้องไปยังไงต่อชีวิตกูต้องแล้วแล้วมันไม่อยากอย,กอยู่เพราะมันไม่ได้ถูกฝึกอะค่ะ,ะให้มาต่อสู้กับสิ่งเนี้ยอ่ะฮะแล้วมาต่อยอดทิกตอกได้ยังไง ทิกตอกเกิดจากการที่เราไลฟ์แบ่งปันนี้นะะอหาในเพจแล้วเรามีทีมงานค่ะเป็นทีมตัดตอ่อเป็นทีมทาําภาพเป็นทีมในในบริษัทนะคะแล้วก็ทําภาพการตัดต่อน,นี้ละค่ะส่งให้ทีมเราที่ประมาณเป็นหลักหมื่นคนเลยนะคะแล้วทุกคนก็ทาไปลงในทิกตอกค่ะพร้อมๆกันหนึ่งคลิปถูกทุกช่องเอาไปลงเป็นพันเป็นหมื่นอย่างเงี้ยค่ะปัจจุบันนี่คนเข้าไปดู ร้อยสี <14 8 S 1> ่สิบเอ็ดล้านวิวร้อยสี่สิบเอ็ดล้านวิวค่ะคลิปไหนที่มันพีคแล้วมีคนดูเป็นล้านโอ้อเอาเด่นๆเลยก็ครับคลิปกับผัวคลิปเดี๋ยวนะ <laughs> ผมไม่ได้ฟังผิดนะค่ะคลิปกราบ หัวสามีเนี่ยนะกาบสามีเนี่ยนะโอเคมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงคิณนัทคือจริงๆมันเกิดจากการที่เราไลฟ์ป่ะค่รร้อยวันพันปีกเกิดมาไม่เคยรู้เรื่องการกราบสามีพอไปเรียนเขาบอกว่าการกราบสามีจะทําให้ชีวิตดีขึ้นใช่หรอวะคําถามเยิ้มมากค่ะหนึ่งปีเต็มเที่ไปเรียนนะคะในปีแรกเนาะเรียนหมดไปครึ่งล้านในปีแรกที่ไปเรียนนะคะ คุณตอนที่เขาให้กลาบสามีสามีดีไหมดีมาอแต่กลับไม่ได้ทำไมฉันต้องกลาบเขาว่าฉันหางเงินได้มากกว่าเขาอีกฉันเก่งกว่าเขาอีกฉันอันนู้นฉันอันนี้ฉันอันนั้นเยอะมากค่ะเพราะไม่ได้มองสิ่งที่เขาดีแต่มองสิ่งที่เราเด่นเข้าใจเนาะเรากลาบในสิ่งที่ดีของเขาค่ะก็มีอะไรดีให้กลาบกราบขอบคุณกลับขอโทษรับขอเข้ามากลับอโหสิกรรมแบบนี้ค่ะกลาบไปกลาบมาเงินเข้ากระเป๋ากลับไปกลับมานี่แววว่าจะซื้อแหวนเพชรให้วงละสองสามแสนไอ้กลาบไปเจอคุณกลาบไปเถอ วันใดวันหนึ่งแหละคุณเชื่อครูเหอะกาไปนะคะเปลี่ยนบางคนสามีกินเหล้าเมายาสามีเลิกเหล้าเลิกยา,า,าบางคนผัวให้เงินเดือนละพันเอาทุกวันนี้ให้เดือนละหมื่น <c oughs> เราเราเราเป็นคนที่จะบอกเองว่าเราเก่งแล้วเ,เราเก่งมาตลอดเราเรียนเก่งเราได้ที่หนึ่งเราเราเรียนเก่งมาตลอดแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือ <c oughs> สามีมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <c oughs> ทำให้เราดูเหมือนจะข่มเขา